Microsoft Hololens สอง แว่น Mixed Reality จาก Microsoft เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เพิ่งมามีจำหน่ายในประเทศไทยเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ผู้ชมจำได้ไหมครับ เมื่อสักประมาณ สอง ปีที่แล้วผมอ่านข่าวนะครับว่า Microsoft ได้ทำการผสมระหว่างแว่น เอ อาร์ นะ Augmented Reality กับแว่น วี อาร์ แว่น วี อาร์ เนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะก็คือมันใส่แล้วมันครอบทับทุกอย่างทั้งโลกเราที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกหมดเลย มันทำให้เราไม่สามารถเดินไปไหนได้ต้องเล่นอยู่กับที่ใช่ไหมครับ ส่วนแว่น เอ อาร์ ก็มีปัญหาว่าเราไปส่องเป็นกราฟิกขึ้นมาก็จริงนะฮะใส่แว่นเดินทางไปไหนได้ก็จริง แต่มันก็มีข้อจำกัดเรื่องของการแสดงผล แล้วก็ดูไม่ค่อยสมจริงสักเท่าไหร่นะครับ Microsoft ก็เลยบอกว่างั้นเราเอาสองอย่างนี้มารวมกันเอา เอ อาร์ กับ วี อาร์ มารวมกันเป็น Mixed Reality เฮ้ในยุคแรกๆเวอร์ชันแรกของ Hololens นะครับ มันก็คือแว่น วี อาร์ ที่มีกล้องนั่นเอง ซึ่ง Hololens เวอร์ชันแรกเนี่ยอุ้ยเขาให้ partner ที่ทำโน้ตบุ๊กที่ใช้ระบบ Windows นะครับ อย่าง Acer เอช พี Lenovo อะไรเงี้ยหลายเจ้าเลยนะครับทำเป็นแว่น Mixed Reality อย่าง Hololens เวอร์ชันแรกเนี่ยออกมาขาย ตอนนั้นราคาไม่แพงครับ อย่างของ Acer ผมจำได้ว่ามาขายในประเทศไทย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่เนื่องจากรูปทรงมันเหมือนแว่น วี อาร์ ไง คือมันเป็นก้อนๆยื่นออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วมันก็มีเลนส์อยู่ติ่งหนึ่งตรงปลาย มันใช้ในชีวิตประจำวันยังยากอยู่ แล้วต้องต่อสายกับคอมพิวเตอร์ด้วย มันค่อนข้างวุ่นวายเลยล่ะนะครับ Microsoft ก็เลยปรับใหม่ออกเป็น Mixed Reality หรือ Hololens สอง นะฮะ ออกมาใหม่คราวนี้รูปทรงมันเหมือนแว่นเลยครับ เหมือนแว่น เหมือนแว่นกันแดดธรรมดาอย่างนี้เลย เพียงแต่ว่ามีชุดประมวลผลอยู่ตรงก้านด้านบน แล้วก็ยิงโปรเจคเตอร์ลงมา แล้วมันจะแสดงภาพเป็นโฮโลแกรม คือเราสามารถดึงเอาแบบคนที่เราคุยด้วยเงี้ยนะฮะ project ตัวเองเป็นกราฟิกฟุบมายืนคุยกันอยู่ตรงนี้ได้ เราอยากจะวาดอะไรก็เข้าเลย library ไปเอา object สาม ดี มาวางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ create ทุกอย่างได้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นแว่นที่มีประโยชน์ต่อวงการอุตสาหกรรมมาก สมมติ ช่างซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เดินมาถึงปุ๊บใส่แว่น Hololens ส่องไปปุ๊บอ่ามันจะขึ้น information เลย อันนี้ท่อน้ำมัน อันนี้ท่อไอเสีย อันนี้ท่อไอดี อันนี้ท่ออันนู้นอย่างนี้ แล้วมีสเปคอะไรบ้าง เป็น part number ไหน อยากจะซ่อมอะไร อะไรเงี้ย มันจะช่วยบอกข้อมูลทุกอย่าง มันจะทำให้เรื่องของ information ต่างๆ เนี่ย มันมาได้อย่างรวดเร็ว โรงงานเนี่ย บางทีจะ train พนักงานนะครับ ให้ใส่แว่นนี้ แล้วเดินเข้าไปในเครื่องจักรเลย แล้วก็ดูเครื่องจักรตรงนี้ แป๊บเดียวทำงานเป็น มันสามารถเห็นทุกอย่างแล้วก็มีข้อมูลขึ้นนะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะฮะ หลายคนก็รอว่าเมื่อไหร่ Hololens สอง นะฮะ ทรงมันดีมาก มันเป็นเหมือนแว่นที่แบบใส่ได้ปกติเลย เดินแล้วไม่ต้องไม่หนักหน้าด้วย ไม่มีอะไรก้อนๆมาบังหน้านะครับ ทรงเหมือนแว่นปกติเลย เมื่อไหร่จะขาย เปิดตัวไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตอนที่ผมอ่านข่าวตอนนู้น เชื่อไหมครับ วันนี้มาเจอข่าวตกใจเลย Hololens สอง จะมาจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว เริ่มต้นจำหน่ายพร้อมจัดส่งในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ โอ้โห สุดยอดมากๆ ดีใจแทน Microsoft เลย แต่ที่ตกใจมากๆคือราคาครับ <laughs> จาก Hololens ตัวแรก Acer Asus เอช พี เอาไปทำตัวละหมื่นกว่าบาท แว่น วี อาร์ หมื่นกว่าบาทเนี่ย คนก็ซื้อไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าของหมื่นกว่าบาทมันก็ไม่ใช่ย่อยๆ นะฮะ มาเจอแว่น Hololens สอง ของ Microsoft เองนะครับ อันนี้ Microsoft ทำขายเองนะฮะ ราคาเท่าไหร่รู้ไหม รุ่นปกติ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท <laughs> มีรุ่น Industrial Edition ด้วย นี่ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่หกสี่สี่ แล้วก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คืออ่านข่าวนี้จบปุ๊บ เอ่อ นอกจากเปิด สองพันสิบเก้า แล้วเพิ่งมาขาย สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วถ้ามาราคานี้ผมว่าเอากลับไปก่อนก็ได้ <laughs> นะฮะ เปิดให้จองแล้ววันนี้แหม นะฮะ ใครจะจองผมอยากจะรู้จริงๆ แสนสี่กับสองแสนหนึ่งเนี่ย อื้อหือ คือมันไม่ใช่ว่าเป็นแว่นที่ซื้อมาปุ๊บ ส่องอะไรก็มี information ขึ้นทุกอย่าง ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม ไอ้ ไอ้มัน ไอ้สิ่งที่มันจะ pop up ขึ้นมาแล้วมีข้อมูล เราต้องไปโปรแกรมมันทั้งสิ้น เราต้องไปทำให้มันเรียนรู้อีกว่า ไอ้ เอ ไอ ตัวนี้ เอาเฮ้ยวัสดุตัวนี้มันคืออะไร อย่างเครื่องยนต์เนี่ย เราจะส่องลงไปตรงท่อนี้รู้ว่าท่ออะไร เราก็ต้องเรียนรู้ก่อน เราก็ต้องไปบอกมันก่อน แล้วทำเป็นชุดคำสั่งที่จะมาใส่อยู่ในแว่นตัวนี้ เวลาเราส่องแล้วเราจะเห็น ไปส่องอะไรก็ไม่รู้มันก็ไม่ขึ้นนะ แล้วราคาขนาดนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากๆนะครับ แต่คิดว่าวงการที่เขาเอาไปใช้อย่าง ผมว่ามันจะมีหลายวงการนะนะ อย่างเช่น คอนโดอย่างเงี้ย คอนโดอาจจะแบบว่าให้ลูกค้าใส่นะ แล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็จะบอกว่าอันนี้เพดานเราทำจากฝ้าเพดานยิปซัมบอร์ดนะครับ เป็นยิปซัมที่ไปขุดผงยิปซัมมาจากแหล่งอำเภอนี้ เป็นยิปซัมแบบดีมากๆเกรดดีอะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่าเป็นงาน present นะ อ่า มันก็จะเหมาะไง หรืออย่าง museum นะ พิพิธภัณฑ์เจ๋งๆอ่ะ แทนที่จะเดินเข้าไปแล้วไปดูจอไปฟังเสียงอะไรเงี้ย เข้าไปปุ๊บก็มี information ตุ้งตั้งตุ้งตั้ง แล้วพวกนี้มันใช้งานยาวๆ แล้วใช้งานกันเยอะๆ ไม่ได้ใช้แค่คนเดียว หนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ย เอาไปใส่อย่างพิพิธภัณฑ์ อย่างเงี้ยคุ้ม มีสักสามสิบอันให้กรุ๊ปเดินเข้าไปทีละสามสิบคนนะฮะ ขากลับออกมาเนี่ยจะพบว่าแว่นน่ะเหลือไม่ถึงสามสิบ <laughs> เพราะว่าพอไอ้คนใส่มันรู้ว่าแว่นอันละสี่แสนสี่นะ มันเอากลับไปด้วย <laughs> นะฮะ โอ้ นะฮะ อ่ะ รอดูว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนกับ Hololens สอง จาก Microsoft ครับ
ล้ำหน้าโชว์